มาเดินเล่นงานลอยกระทงในเมืองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีอะไรบ้างนะ แต่ที่เห็นส่วนใหญ่น่าจะมีแต่ของกินนะ
มาถึงด้วยความหิวเราก็จัดไข่นกกระทากับข้าวโพดคลุกเนยก่อนเลย
ข้าวโพดคลุกเนย มันก็อร่อยอยู่นะเธอ
เดินมาได้สักแป๊บก็ต้องสะดุดตากับร้านก๋วยเตี๋ยวโครงไก่ คือโครงไก่ที่ว่าเนี่ยก็คือได้โครงไก่ทั้งโครงแบบนี้เลยนะ คิวเยอะมาก ก็รอสักแป๊บหนึ่งแหละ นี่ได้มาแล้ว เห็นไหมได้ทั้งโครงจริงๆด้วย และที่ผมเดินวนไปวนมานี่คือหาที่นั่งนะ ต้องบอกเลยว่าที่นั่งแทบจะไม่มี <laughs> และสุดท้ายเราก็ได้ที่นั่งนะทุกคน
กว่าจะได้กิน หาที่นั่งยากมาก
เอาละได้เวลาแห่งความสุขในการกิน แต่โครงไก่ที่ได้มาเนี่ยจะกินหมดไหม เพราะได้มาโครงขนาดนี้เลย อร่อยไม่อร่อยก็ดูผมกินแล้วกัน ก็คือวางไม่ได้เลยอ่ะ แทะกระดูกเพลิน แล้วโครงไก่ที่ได้มานี่ก็มีเนื้อเยอะนะ ไม่ใช่มีแต่โครงนะ และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้กินก๋วยเตี๋ยวโครงไก่แบบนี้นะ เออ <laughs> แล้วผมกินไปได้สักแป๊บหนึ่งก็มีเรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะทุกคน เพราะมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ใช่แล้วทุกคน จู่ๆไฟก็ดับทั้งงานเลย ไอคนที่กำลังกินอย่างผมน่ะสิ หยุดกินไม่ได้จริงๆทุกคน ก็เลยต้องทำแบบนี้ ฮ่า <laughs> ไม่มีใครมาหยุดการกินของผมได้ ฮ่า กินไม่สนลูกใครแล้ว
เมื่อกินก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วไฟในงานดับ <laughs> ก็ต้องกินอย่างเงี้ย
และพอผมกินไปเรื่อยๆ ไฟมันก็ดันกลับมาติด คนเฮกันทั้งงานเลย <laughs> ผมนี่ตกใจเลย
ไฟมาแล้ว
และไม่น่าเชื่อว่าผมกินหมดนะทุกคน นี่โครงไก่ทั้งตัวเลยนะ นอกจากจะมีก๋วยเตี๋ยวโครงไก่แล้ว เขายังมีร้านของกินเจ้าดังมาเปิดให้ทุกคนได้กินนะทุกคน คือน่ากินทุกร้านเลยจริงๆนะ แต่คนโคตรเยอะผมเดินไม่ไหวจริงๆ เลยต้องเดินออก <laughs> และเราก็จบด้วยการลอยกระทงนะทุกคน
เป็ดนี่เท่าไหร่ครับเอาเป็ดอันนึงอะพี่
จบด้วยกระทงเป็ดนะทุกคน เราได้เป็ดมาแล้ว
กระทงเป็ด
แล้วผมก็ขอขมาเจ้าแม่คงคาที่ใช้น้ำแล้วทำให้น้ำเสียหาย หรือกูทำให้น้ำเสียหายมากกว่าเดิมก็ไม่รู้ แม่คงคากำหมัดละมั้งผมว่า <laughs> แล้วผมก็ขอพรเพิ่มจากเจ้าแม่คงคา
สาธุ ผมขอให้คนดูคลิปนี้ของผม สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับ
ปกติผมก็ไม่ได้ลอยหรอก เพราะว่ามันจะเป็นขยะ แต่ปีเนี้ยเขามีคนเก็บให้ ก็คือเขาจะมีคนเอากระทงของเราไปลอยให้แบบนี้เลยนะทุกคน แล้วเดี๋ยวพอเสร็จงานเนี่ยเขาก็รีบเก็บเลยนะ เออ อย่าดราม่านะเรื่องเนี้ย เออ <chuckles>
ไม่เป็นไร นะครับเห็นเรามันเป็นมุมกล้องไกลเห็นไหม
ก็จบแค่นี้นะ พามาเดินตลาดเล่นๆ ฝากกดติดตามกดถูกใจด้วย วัยรุ่น เข้าใจเปล่า?